สวัสดีครับ
สวัสดีครับหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอะครับอุ้ย
เอ้ยไอติมฮะ
ตีนะ
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับทุกคนขอโทษครับทุกคนผมแค่หิวของหวานนี่ครับ
ใส่แขนหน่อยสิ
ไม่รู้ครับแต่หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอะ
ตีนะครับ
เอวตีนวัยรุ่นเมื่อไหรจะโดนส้นตีนฮัลโหลพี่สาวพี่สาวครับต่อยกับผมปะครับ
ต่อยไม่เก่งอ่ะ
โอ้โหก็ต่อยไม่เก่งผมก็มา
เก่งจ้วงอ่ะ
โอ้
จ้วงทิพย์
พี่สาวชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อปายุทธ
ฮะ
ชื่อปายุทธ
แปลกๆนะเนี่ยผมงั้นชื่อชื่อนี้ชื่อชื่อนี้ผมขอสักหมัดก่อนได้ไหมพี่สาว
ถอดแว่นก่อนดี
แล้วเจ้าเจ้าหญิงเจ้าหญิงอยู่วังใดนี่
ข้าอยู่วังมรกต
อ๋อข้านึกว่าเจ้าอยู่วังน้ำเขียว
แล้วเจ้าอยู่วังอะไรนี่
อ๋อข้าไม่มีวังอ่ะข้าเป็นบ่าวไพ่
อ๋ออยู่กระท่อมเหรอ
ฮะใช่เราอยู่กระท่อมเราติดกระท่อมมาก ถามบังดิ
ที่เป็นบ้านอะนะ
ใช่ใช่
ใช่กระท่อมที่เป็นบ้านกินได้ด้วยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาซาเวทจะมาจีบสาวอีกแล้วเว้ยทุกคนอ่าตอนนี้ครับผมเป็นเวลาเอ่อตีสองครับตีสองจะตีสามละเรามาดูกันครับว่าคนในซาเวทยังจะเยอะอยู่ไหมนะครับโอเคผมผมเบื่อจีบแบบว่าตามผับตามนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปแบบว่าเป็นพวกสถานที่ที่แบบว่าสาวๆแบบ boxing ของแท้อะไรเงี้ยมีบ้างเปล่าอืมมีเปล่าวะอันนั้นไม่ใช่ผู้หญิงน่าจะไม่มีเนาะผมว่านะน่าจะได้ไปแบบปั่นคนแถวนี้
พี่ชาย
แม่ครับ
อุดหนุนอุดหนุนปลาทูน้องเขาหน่อยดิไหนไหนหนูลองโปรโมทร้านหนูหน่อยสิ
โอนนุนไหมคะ
โอ้ปลาทูเหรอครับ
ปลาทู
ปลาทูเหรอครับพี่ชอบปลาเค็มอ่ะไม่ได้ชอบปลาทู
พี่ชายฟังก่อน
อ่ะฮะว่าไงครับ
ต่อครับ
ตัวละยี่สิบห้าสองตัวร้อยสามตัวร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โหได้กำไรดีไหมครับเนี่ยโอ้โหทุนหายกำไรหดเลยนะ <laughs> พอดูจากทรง
ปลาทูตัวละยี่สิบห้าสองตัวร้อยสามตัวละห้าสิบ
หกสี่ศูนย์
แล้วมีปลาเค็มขายป่ะครับ
มีแต่ปลาทูนี่
โอ้โหผมผมชอบปลาเค็มมาดิ
ไม่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอะครับอุ้ย
เอ้ย
ตีนะเปล่า
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับทุกคนขอโทษครับทุกคนผมแค่หิวของหวานนี่ครับ
ใส่แขนหน่อยสิ
ไม่รู้ครับแต่หิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอ่ะ
ตีนะครับ
เอวตีนวัยรุ่นเมื่อไหรจะโดนส้นตีน
นาลี
เฮ้ยใจเย็นพี่ชายจะเลือดร้อน
นาลี นาลี
มาลีเป็นลูกแมวเหมียวเปล่า
ไม่ใช่ครับเมาคี
อ๋อเมาคี
นั่น นาลี
เออว่าแต่ว่าพี่สาวเสื้อม่วงชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนาลี
ฮะ พี่สาวเสื้อม่วงชื่ออะไรครับเนี่ย
น้ำ
โคลา
อ๋อน้ำอ๋อนี่น้ำ
ฮัลโหลพี่อย่า
ชื่อสโมกกี้
หิวหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวอ่ะพี่
ตีนะเปล่า
โอ้โห ไม่ผมผมแค่หิวหิวเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ข้าวไงโอ้โห
เอาเงินมาก่อนเร็ว
เฮ้ยกูเจอเหยื่ออีกคนนึง ฮัลโหลพี่สาว พี่สาวครับต่อยกับผมปะครับ
ต่อยไม่เก่งอ่ะ
โอ้โหผมก็ต่อยไม่เก่งผมก็มา
เก่งจ้วงอ่ะ
โอ้
จ้วงทิพย์
พี่สาวชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อปายุทธ
ฮะ
ชื่อปายุทธ
แปลกๆนะเนี่ย ผมงั้นชื่อชื่อนี้ชื่อชื่อนี้ผมขอสมัครก่อนได้ไหมพี่สาว
ถอดแว่นก่อนดี
โอ้ย ไม่เมื่อกี้แบบว่ามันเหมือนมีอะไรแบบมากระตุกกระตุกจิตใจผมอะเมื่อกี้ต่อยกับผมเลยปะผมจะนวดหน้าให้
เก่งจ้วงเว้ย
ช่วยได้ครับช่วยได้ครับช่วยได้ครับผมจะโดนทำร้ายช่วยได้ครับ เฮ้ยพี่สาว เฮ้ยช่วยได้ครับผมจะโดนทำร้ายครับ โอ้ดิ นี่ไง อุ้ย
ไปหมดเลย ไปหมดเลย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่รับฝากอ่ะทำไมหรอ
ได้
ไม่รับฝากอ่ะไม่รับฝากอ่ะ
ไปไหน มานี่มานี่หมา
ไม่รับฝาก
เฮ้ยเฮ้ยแม่งหลบเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยนี่ไง คือจะต่อยไม่ให้หลุดคือจะต่อยไม่ให้หลุด
น่ารักเลยนะคะ
เฮ้ยไม่น่ารักก็อยากให้รักนะครับรักนั้นนะอุ้ยอุ้ยเป็นสัตว์ โอ้ยโม ได้ หรอพี่สาว หรอครับพี่สาวหัวชมพูครับ พี่ต่อยกับผมเปล่าพี่ต่อยกับผมไหม
ได้ครับ
อุ้ยอุ้ย ใจเย็นครับพี่พี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่ชื่ออะไรครับฮะพี่พี่พี่ชื่ออะไรเอาดี
ๆไม่บอก
ๆเอาดีๆมันคุ้น เสียงพี่มันคุ้นอ่ะพี่ชื่ออะไรเอาดีๆเอาพี่ชื่ออะไร
ชื่อมิวสิกครับ
ชื่ออะไรนะครับ
มิวสิก
มิวสิกใช่ไหมครับ ผมว่าพี่คุ้นๆว่ะ แต่ผมผมผมขอเช็คแป๊บนึง เฮ้ยทำไมมันโทรไม่ได้วะ อ๋อมันน่วงมันน่วง คุ้นๆนะเราอ่ะ
คนคนเฉย
อ๋อ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ดีแล้วพี่ป้าพี่มายืนทำอะไรอ่ะโคตรนานเลย
รอพี่ชาย
อ่าพี่มายืนเหม่ออะไรคนเดียวพี่ชายหรือพี่ชายหรืออะไรกันแน่เอาดีๆครับ
พี่ชายครับ
อ๋องั้น พี่มากับผมสักยกไหมแต่ว่าผมตามจริงผมไม่ค่อยทำร้ายผู้หญิงอะแต่ผมเห็นพี่น่ารักเกินผมอยากเอาหมัดไปเสิร์ฟสักหมัด
ต่อยไม่เก่งนะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยผมก็ต่อยไม่เก่งครับแต่ผมแต่ผมรักเก่งมาก เป็นไงล่ะโดนกูหยอดอ่ะเกินดิมาวิธีตัดกำลังครับเวลาเราจะต่อยมา เกิดแล้วทำอะไรโอ้โห ส่งวัยรุ่น boxing เลยอะดิ เฮ้ยหมัดเชี่ยเลยเนี่ยกูกูทำหมัดเลยเนี่ย ผมบอกว่าผมทำเป็นแต่หมัดอันนี้นะหมัดล็อก ผมบอกเลยหมัดล็อกหมัดล็อกอันนี้อันนี้ไม่ได้นะ หมัดล็อกมันอันนี้ยาก เฮ้ยกูทำไมกูโดนอยู่ฝ่ายเดียว โดนโดน <coughs>
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจ
มึงจะมากับกูอีกสักยก
ปวดไปทั้งหัวใจ
มันก็เป็นแบบนี้อ่ะทุกคน วัยรุ่นซาเวจอ่ะไว้ใจไม่ได้นะ อย่านะคนดู ดูดิ เขาเพิ่งต่อยกับเราโยกๆอ่ะดูดิ เนี่ยน่าจะน่าจะเป็นคนรู้จักเขามาแล้ว น่าจะเป็นใคร ใครก็ตามนะครับที่เขารู้จักน่าจะมาแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยวัยรุ่นซาเวจเนี่ยแปลว่า อย่าไปหาจริงจังเด้อ มีความสุขแค่ชั่วคราวก็พอละ ลองลองต่อยไม่เป็น ฮัลโหลครับคุณ คุณครับ
ฮะ
ยิงเงียบทำไมครับโอ้ยโอ้ยโทษโทษครับโทษโทษครับ โอ้ยโอ้ยเกินเกินเฮ้ยคุณคุณใช้ความรุนแรงกับผมนะแบบเนี้ย เฮ้ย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 ใจเย็นครับเฮ้ยผมผมแค่ผลักนะ มาแม่มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยช่วยด้วยครับ ใจเย็นครับพี่ผมผมแค่ผมแค่ผลักเอง ทำไมทำไมคุณต้องใช้ความรุนแรงกับผมด้วยอะครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่ถอดชุดว่าออกก็ดีนะ เฮ้ยเกิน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  คุณคุณอย่าใช้ความรุนแรงกับผมได้ไหมเอางี้ดีกว่ามา เดี๋ยว คือ อย่างนี้ดีกว่า เรามาต่อยกันหนึ่งในสามเกม ถ้าคุณแพ้ คุณต้องเป็นแฟนผมหนึ่งวันโอเคเปล่า โอเคเปล่า แฟนเดย์อะหนึ่งวันอะวันไนท์แตนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรฮะเอาไหมครับเนี่ยก็ก็คือเกมไงเกมก็คือเกมไง ก็เราแบบว่าถ้าถ้าผมชนะคุณ คุณก็เป็นแฟนผมหนึ่งวัน อุ้ย ตายเลยเหรอถึงกับตายเหรอคุณตกลงหรือเปล่าคุณใจหรือเปล่าแค่นั้นแหละอุ้ยเกิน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  คุณใจหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัดเลือดเหรอ อุ้ยคุณใจหรือเปล่าอ่ะสาม สามวินใจหรือเปล่าถ้าคุณแพ้คุณต้องเป็นแฟนผมผมจะพาคุณไปเที่ยวหนึ่ง่วัน
ไม
เป็นแฟนผมหนึ่งวันได้เปล่า งั้นไม่ต้องต่อยละเป็นแฟนผมหนึ่งวัน
ฮะ
ผมชนะคุณแล้ววินหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ก็ก็แฟนเองครับหนึ่งวันไม่ได้หรอ
ฮะ
คือคือผมแบบว่าอยากมีแฟนในซาเวทอะไรเงี้ย แค่แค่ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวก็ดี
แต่ว่าที่อื่นมันก็มีแล้วนี่
อะไรนะครับชั่วโมงชั่วโมงเดียวก็ดีได้เปล่าอ่าผมจะผมพาคุณไปเที่ยวอ่ะผมพาคุณไปเที่ยวแล้วกลับแค่นั้นแหละ
ไปนอนแล้ว ถามพี่ชายก่อน
ฮะ
ต้องถามพี่ชาย
เฮ้ย ชั่วโมงเดียว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่จะไปนอนแล้ว
พี่ พี่คุณพี่คุณยังไม่มาเลย
ปล่อยอยู่
ไม่ผมผมพาคุณไปเที่ยวแค่ชั่วโมงเดียวเออไม่ใช่ชั่วโมงเดียวดิ ประมาณสามสิบนาทีเออไม่ถึงสามสิบนาทีประมาณ
ไม
สิบสิบ่ห้านาที
ไม่
เอางั้นเอางี้ดีกว่าคุณแค่บอกว่าอ่ารักนะ ได้หรือเปล่าแฟนเดย์หนึ่งวันอ่ะเออหนึ่งวิก็ได้เอาแฟนเดย์หนึ่งวิคุณบอกว่ารักนะได้ไหม
ฮะ ไม่
เออเอางี้ดีกว่า
ไม่
โอ้โหหนึ่งวิก็ไม่ได้เลยเหรอทำไมผู้หญิงซาเวเขาใจร้ายจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยคุณจะไปไหนครับ หนึ่งวิไม่ได้เหรอแฟนเดย์ก็หนึ่งวิไม่ได้เหรอ
ฮะ จะเอาให้ได้หรือไง
แฟน เฮ้ยคุณชื่ออะไรเอาดีๆไม่ทำไมเสียงมันคุ้นวะ
ชื่อมิวสิกจริง
มิวสิกเหรอเออไม่เป็นไรหรอกอ่าคุณ หนึ่งวิได้ไหมก็แค่บอกว่าอ่ารักนะ
ๆฮะ
รักนะเด็กโง่ก็ได้
ทำไมอ่ะ
เปิดครับเปิด เปิดกูเปิดแค่นั้นแหละ ได้ไหมได้ไหม ผม แบบว่าผมจะไปบรรทมแล้ว เฮลิคอปเตอร์จะมารับผมแล้ว ได้หรือเปล่า
ไม่
ทำไมอ่ะ ก็แค่แฟนเดย์หนึ่งวิ
ไม่
ไม่ได้เลยเหรอ <laughs> เสียใจวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมอ่าผมผมจะถือว่าเป็นหมัดแห่งความรักแล้วกันนะครับเฮ้ย ผมจะเก็บ <laughs> ผมจะเก็บไว้ดีๆนะครับผมจะจำไว้ว่ามันเป็นหมัดแห่งความรักผมจะเก็บไว้ดีๆผมจะถือว่ามันเป็นหมัดแห่งความรักนะครับผมผมไปแล้วนะครับคุณมิวสิก เราอาจมีโอกาสได้เจอกันอีก ไปแล้วนะครับ ต่อหาพี่ชายทำอะไรครับเนี่ย
ฝึกต่อยครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ฝึกต่อยครับ
ฮะ
ฝึกต่อยฝึกต่อย
โหฝึกต่อยกับอากาศเหรอพี่ชายโห พี่ชายพี่ชายเสียงผมพอจะเป็นวัยรุ่น boxing ได้เปล่าเออ
เฮ้ยได้เลยได้เลยได้
เออสวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้โห
โอ้ยวัยรุ่น boxing วะกูเป็นวัยรุ่น boxing วันแรกวะเฮ้ยสวัสดีครับสุดหล่อ แบบว่าวัยรุ่นไอแบบไอ้ก็ชอบเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลยนะ
เฮ้ยอ่าอันอันอันนี้แฟนพี่เหรอครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ย อันนี้แบบแต่งตัวทรงแบบสาว boxing เลยไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับสาวแข็งแกร่งไงผมว่าแม่งแบบผมเจอคนนึงอ่ะแม่งต่อยโคตรตึงแบบก่อแตกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะได้ได้สวนแค่หมัดเดียวสวนหมัดนึงแม่งก่อแตกสวนเลยอ่ะ ผมเจอคนนึงแต่นานแล้วแหละแม่งหายหัวไปไหนไม่รู้พี่เขาพี่เขามีแฟนแล้วดิ แม่งเราเรายืนตรงนี้เราไม่ไม่ปลอดภัยนะผมว่าว่ามันไม่ใช่พื้นที่
เออ ไม่ปลอด
safe zone
ไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะไอ้ไอ้
ฮะ เฮ้ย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 พี่พี่
เนี่ยแฟนเขามาแล้วนะไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัส
ใจเย็นพี่เฮ้ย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 
เหี้ยแฟนเขามาไอ้สัส
ใช่เหรอพี่ชาย
ใช่ใช่
แฟนเขาเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าเข้าใกล้ผมพี่อย่าเข้าใกล้ผมเออผมกลัว
ไปด้วย
เดี๋ยวแฟนเขาต่อยเอา
โอ้โหสวัสดีครับพี่สาวพี่สาวเจ้ามาจากแดนใดนี่เหรอครับสวัสดีครับพี่สาวเจ้ามาจากแดนใดนี่
ไม่เอาเจ้า
โอ้โหเจ้ามาจากแดนใดนี่ เจ้ามาจากยุคไหนเนี่ย
ข้ายันทริ
โอ้โหองค์หญิงองค์หญิงเจ้า
โอ้โห
ไม่เอาเจ้า
องค์หญิง องค์หญิง
ข้าข้าไม่รีอาจ
องค์หญิงข้าบางบางเจาะมาจากดูไบ
เทียบองค์หญิงได้เหรอ
อย่าอย่าอย่า
ข้าบางเจาะเอง
โอ้ เจ้าหญิงเจ้าหญิงมาจากวังไหนเนี่ย
มัง มังซ้อเหรอ
เจาะบางเจาะ
ข้าเหรอข้ามาจากภาคฟ้านู่นน่ะ
ใช่ โอ้โหมาจากภาคฟ้า
อ๋อแสดงว่าเจ้าหญิงต้องมีตังค์เยอะนะ
ไม่มี
<laughs> รู้รู้
แล้วเจ้าเจ้าหญิงเจ้าหญิงอยู่วังใดนี่
แต่เอาเจ้า ข้าอยู่วังมรกต
อ๋อข้านึกว่าเจ้าอยู่วังน้ำเขียว
แล้วเจ้าอยู่วังอะไรนี่
อ๋อข้าไม่มีวังอ่ะ ข้าเป็นบ่าวไพ่
อ๋ออยู่กระท่อมเหรอ
ฮะ ใช่เราอยู่กระท่อมเราติดกระท่อมมาก
หมายหมายถึงกระท่อมที่เป็นบ้านอะนะ
ถามบังดิ
ใช่ใช่กระท่อม
อ๋อใช่กระท่อมที่เป็นบ้าน
อ๋อ
กินได้ด้วย
อดี
ข้าชอบกินกระท่อม
<laughs> แต่แต่ข้าชอบยีอ่ะ
เจ้า ยีไว้นะ
<laughs>
ข้าเป็นข้าชื่อข้าวซอยข้าเป็นแม่คู่จากเจ้าตั้งแต่อดีตกาลอะ
อดีตการเลยเหรอ
ใช่
องค์หญิงองค์หญิงมีอะไรให้ข้ารับใช้หรือ
เจ้ายังข้า พอดี หนุ่มไพ่เอ้ยไม่ใช่หนุ่มไพ่
ว่าไงครับไพ่ปอกเด้งด้วย
คนคนละไพ่
อ๋อครับผม องค์หญิงเรียกข้ามามีอะไรให้ข้ารับใช้หรือ
คนนี้คือคู่หมั้นของข้าในอดีตกาลแต่เขาจำข้าไม่ได้แต่ข้าจำเขาได้ว่าเขาหน้าตาแบบนี้เลย
โอ้ โห
บ่าว
ทำไมองค์หญิงความจำดีจังเลยอ่ะ
ข้ามีจิตสัมผัสที่หกสิบเก้า
โอ
ฮะ
ข้าสามารถ
้ แต่ข้ามีมีจิตสัมผัสที่ห้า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 สิบหก เจ้าจะขำอะไรด้วยองค์หญิง
เจ้าพูดเรื่องเดียวกันกับข้าหรือไม่
<laughs> ข้าพูดเรื่องเดียวกันกับเจ้านั่นแหละ
โอเค
แสดงว่าข้าความจำดีใช่หรือไม่
ใช่แต่จิตสัมผัสของข้าข้ามีศักยภาพพิเศษก็คือสามารถจำอดีตการเมื่อเมื่อย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน
ฮะหลายหลายปีก่อนเจ้าเกิดมาหรือยัง
ข้าข้าเกิดมาหลายภพชาติแล้ว ข้าจำได้ทุกอย่างที่ข้าเกิดทุกภูมิภพภพภูมินั่นแหละแต่ข้าจำ
อ๋อ
ชาติชาติที่แล้วข้าจำได้
ได้เลย
เจ้าเป็นต้นไม้ต้นนั้นอ่ะสีเหมือนกันเลยข้าจำได้ตอนนั้น
จำได้ว่า
ข้าไปปลูกกระท่อมไว้ตรงนั้น <laughs> กระท่อมที่เหมือนบ้านไม่ใช่กระท่อมที่เจ้าคิดหรอก
เออ ข้า ข้าพอจะรู้น่าข้าใช่ข้าจำได้ว่าอดีตข้าเกิดเป็นต้นไม้ แต่เป็นต้นไม้ที่ ที่มีบุญมหาศาลข้าชาตินี้ข้าเลยได้กลับ
ใช่เป็นต้นไม้ที่สวยงาม
ใช่ข้าเลยเกิดมาเป็นคนแล้วมาเจอเนื้อคู่อีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
เพราะแต่เจ้ายังมีหวานใจหรือเปล่า
มัน ผมว่าเออองค์หญิง
ใช้ที่หมวดบีเอ็มหานะครับ
ข้าไม่ได้หวานใจข้ามีแต่หวานเย็น
ท่านท่านน่าจะดูท่านน่าจะดูผิดว่าเป็นเนื้อคู่นะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อขี้เขามีสามลูก
โอ้โห ข้าไม่เชื่อว่ามีสามลูกข้าต้องดู
ไม่ใช่เนื้อขี้ด้วยนี่เนื้อเขียวๆยำแล้วก็สูบได้เลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
แล้วแล้วองค์หญิงท่านเคยอมลูกอมหรือเปล่าเคยอมหรือเปล่า
ข้าไม่เคย อม
อมลูกอมอ่ะ
ข้าไม่ค่อยเข้าใจข้าไม่ ไม่เข้าใจศัพท์สมัยใหม่เท่าไหร่เลยอ่ะเคยแบบถ้าเป็นแต่ก่อนก็อมอยู่อ่ะ
และ
หมายถึงอมลูกอมเหรอครับ
อ๋อเจ้าเคยโล่สำเภาหรือไม่
อมอมยาอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเจ้าเคยโล่สำเภาหรือไม่
แล้วแบบว่าแล้วองค์หญิงรู้สึกอย่างไรหรือ เวลาอมเข้าไปแล้ว
อันนี้พูดถึงเรื่องอมอะไรอ่ะ
ลูกอมลูกอมครับ
ข้าข้าไม่ได้อมมาหลายปีแล้วสิ
โอ้โห
ข้าลืมรสสัมผัสมันไปแล้วอ่ะ
องค์หญิง มา
องค์หญิงพอจะว่าไหมครับ
เออพอจะไปบ้านปูกับผมได้หรือไม่
จะเชิญไปอมหมอ อมอมลูกอม
ไม่เนี่ย
เจอเจอ
ทำอยู่เลย
คำว่าหาเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับใครมันบ่สำคัญ
เอาไอ้โลน ไอ้โลนเอาเฮ้ย
ไอ้โลอย่าเล่นกับน้องกูไอ้กระชอก
โอ้โหมันจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็หายตามกา
พี่พี่เรียกผมว่าฟอร์ดนะผมชื่อฟอร์ด
ฟอร์ดโอเค
ปลอมตัวอยู่ปลอม จะให้ใครรู้ว่าเป็นอาแฉะไม่ได้
โอเคโอเคโอเคเขียด
ฟอร์ดฟอร์ด
อ๋ออ๋ออ๋อผมฟังผิดโทษทีครับ
เสียหมดเลยเสียเชิญ
จากจากอเมริกามาอีสานเฉย